ข่าวดีเงินเข้าแล้ววันนี้ สี่ เด้ง สูงสุด หนึ่งพันสามร้อย บาท บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายการไหนกดเงินสดได้บ้าง และคุณมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ได้รับเหนาะๆเลยนะคะ สี่เด้งด้วยกันนะคะ ทั้งรูดซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ได้รับสูงสุดอยู่ที่คนละ แปดร้อย บาทเลยนะคะ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ความช่วยเหลือรอบใหม่ก็จะเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนทั้งหมด สิบสี่ ล้านคน ก็จะได้รับความช่วยเหลือในวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ เด้งด้วยกันนะคะที่สำคัญนะคะก็คือสามารถรูดซื้อสินค้าได้สูงสุด แปดร้อย บาทต่อคนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า สี่ เด้งที่เขาให้ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มีรายการอะไรบ้างนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือวงเงินในการช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่นๆที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าทุกคนแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ นั่นก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร เพิ่มเติมอีกคนละ ห้าร้อย บาทนะคะซึ่งการซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก ห้าร้อย บาทดังกล่าวนี้นะคะ ก็เป็นไปตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเฟสที่สองนะคะ โดยจะเพิ่มวงเงินค่ารูดซื้อสินค้าให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนทุกคนนะคะ จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ นั่นก็คือค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะซึ่งก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งก็จะได้รับค่ารถโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่ารถเมล์ขสมกนะคะ และรถไฟฟ้าจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ และก็ค่ารถโดยสารบขสนะคะ รถทัวร์บขสจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ และก็ค่ารถไฟนะคะจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี หรือว่าก๊าซหุงต้มจำนวน สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับทุกคนนะคะ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรคนจนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานนะคะ และก็ภายในระยะเวลา สาม เดือนนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ส่วนเงินโครงการเราชนะนะคะ ก็จะเริ่มโอนเงินในเดือนนี้นะคะจำนวนคนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทถึง สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะยังได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นวงเงินในการรูดซื้อสินค้าจำนวน สองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง สองพันแปดร้อย บาทจากโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มจ่ายให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรกนะคะ ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็จะโอนอยู่ทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะคะ นั่นก็คือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ วันที่ สิบสอง วันที่ สิบเก้า และก็วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ส่วนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะโอนให้วันที่ ห้า มีนาคม วันที่ สิบสอง วันที่ สิบเก้า และก็วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเช่นกันนะคะ วงเงินจากโครงการเราชนะนะคะ ก็จะโอนเข้าทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็จะสะสมอยู่ในบัตรคนจนได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วงเงินก็จะถูกตัดทิ้งนะคะ และไม่มีสิทธิ์ใช้ต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้ว ก็จะไม่สามารถใช้เงินในบัตรคนจนได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ